สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงหน้างานแล้ว สิเว้าหยังสู่ฟังค่ะ ขี่รถมาก็จับ จี พี เอส นี่ล่ะ หลงทางเสยพี่น้อง หลงทางเสย เขาปักหมุดอยู่วัดแม่นบ่ค่ะ แต่ทีเนี้ยงานมันอยู่ข้างๆวัด จักกะข้างๆวัดแบบใด อ้อม ขี่รถอ้อม สองรอบค่ะ ขี่รถอ้อมหาสองเที่ย จนได้ถามรุ่นพี่เขาว่า อ่า งานอยู่ตรงไหน ว่างานอยู่วัดก็คือหาบ่เห็น ว่าข้างๆวัดก็คือหาบ่เห็น จนเขาได้ส่ง จี พี เอส มาค่ะ ค่อยมาถูกหม้อง โอ้ย ขนาด จี พี เอส แท้ๆก็ยัง บอกผิด แต่ก็คนเซ่อหรืออันใดเซ่อ อันนี้เราก็ เวทีก็ กำลังเฮ็ดค่ะ เสร็จทันแน่นอน คนของล้นกองก็ได้ เนี่ยก็มาหลังครัวก่อน เฮ็ดหยังน้อนักธุรกิจใหญ่เอ้ย <laughs> เอาเลยค่ะ ค่ะ ได้หยังกิน นักธุรกิจใหญ่เฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะ
คุณแม่คนสวยไปไหนมา
คุณแม่คนสวย เอื้ออำนวยห้องพักให้ พักมาพักจากไสพ่อไกลไกลบ่
ทำถนนไปนี่
โอ้ย พวกฉันหลงทาง
พักใช่ค่ะ พักอยู่นี่เลย
เออ
นี่
เพิ่น
ใกล้ๆนี่บ้านพี่น้องนี่
เพิ่นเช่าห้องให้
นี่บ้านพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ เดินกว้าง
มันมีพี่น้องหลายแท้
ๆโอ้ นี่แหม่
คือละเท่าไหร่คะอยู่นี่
พี่น้องที่
เพิ่นเช่าให้
อยู่วัดวัดโป่งสะเก็ดนี่
ก็บ่บอกบ่เก้ากันเนาะ
ก็ยังว่าบ้านพี่น้องก็
ไปวนอยู่นั่นน่ะแต่ว่ามันเห็นอยู่ข้างวัด
ว้าไปอ้อมพุ่นล่ะ เคยพวกฉันจอดนั่นละ แล้วไม่มี พวกฉันก็ชี้รถอ้อม ไม่มาพวกฉันมาถึกพวกฉันมาวัดอะมาถึกแล้ว แต่พวกฉันไปจอดวัดบ่มี
นั่นเราก็นอนอยู่นั่นเราคือบ่ย่างเข้าไปหา
พวก บอกพวกฉันก็อ้อมมาไหนพ่อเอ้ย
แล่นไปหันกับไปยูเทิร์นกลับขึ้นมา
เออก็มาหม่องเก่ามาวัด
มันมาหอด มันมาหอดนี่เราเรามันว่าบอกขี่ไส้ จอดเลยจอดเลยก็เลี้ยวมา
บ่แม่นนั่นว่ะ วันนี้ได้ไปถามร้านข้าวโอ้ยบ้าเอ้ยเนาะ
โอ้โอ้ย คันคัน คันว่าตลาดเจริญทรัพย์ตลาดนัดเจริญทรัพย์มันดีมันบับ
บ่น้องแก้มมันปักหมุดอยู่นั่นวัดมันบ่พอปัก
โอ้ยปักบุญกับมันไปตกดาวัดบับเลย
ไปจกหน้าวัดวัดวัดข้างๆวัดพวกฉันก็มาเลาะข้างๆวัดพวกฉันก็หาแต่หาบ่เห็น
โอ้ คัน
พวกฉันก็เลยขี่รถอ้อม
คันที่ คันที่เขาข้างวัดมันก็สิแล่นอ้อมมาเพีย
วนสองรอบว่ะ
บ่แล่นอ้อมมาตีนเขามาเนี่ย
เออ เออแม่น
แล่นมานี่เขามานี่
เออเอออ้อมมันนี่ล่ะ
เนี่ย
เนี่ยล่ะรอบสองอ่ะ
ปาด
พวกเจ้าคิดว่าพวกฉันขยันวะ อ้าววันนี้เราก็มาหลังครัวด้วยจ้ะมาตรวจสอบแม่ครัวคนสวยเฮ็ดหยังให้ลูกๆกินนะโอ้ แกงอย่างน้อยเนี่ยเกินแกงส้มโอ้แกงจืด <laughs>
ขนม
โอ้
นึกว่า
ยขันว่าเราค่อยหลงทางยังเดี๋ยว
เดินทางว่ะ
ฮะหลงหลงสองรอบว่ะ
บ่
รถพระใกล้พระว่าได้ต้องถอย สวัสดีค่ะ มาโดนแล้วบ่ลูก
มาฮอดแต่โดนเติบแล้วแม่
จ้ะ ใส่นอเต้นน้องใส่นอ จ้า
แม่พญายโจว่าถามให้ยังไม่เคยถาม
เฮ้ยก็
พญายโจ
เฮ้ยปากดีหลายเนาะ นำหาเต้นลูกสาวกันจ้ะ
อยู่ข้างเคียงเว่าอย่างวนบ่ได้ยินเลย
เชียงว่าหยัง
อยู่ข้างเครื่องน่ะ
อืม
เห็นน่ะ
อ่าถึงหลังเวทีแล้วบาทเนี่ย แก้ม
ยังแม่
เข้าทางไหน
หลังตู้ไฟเนี่ย
โอ้ยได้ยินอย่างเลย เพิ่นฟันเคียงไฟเห็นแล้วตัวเนี่ย สวัสดีจ้า ตามหาคนสวย ไปถ่ายคลิปอีกก่อน โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยหลงทางแล้วแม่ หลง
ไม่ได้ดูไปเล่นที่เดิม
คนคนรักเธอหลงเธอนะแม่รักบัดตี หลงอย่างเดียว ฮัลโหล เข้าทางไหนเนาะ คลิปนี้เบิ่งทรงแล้วคือยี่บ่ได้หยังดอกนี่เบิ่งทรงนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าไป
ยังค่ะ ย่างมาบ่เห็นเพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันวะ <laughs> บ่มาแล้วบ่เห็นซักกระดิ้นกันอยู่ซะนะพากันเฮ็ดหยังซะเนาะ
ไปหยิบมาตัวละสี่สิบสามสิบมันต้องกดไป แม่สวัสดีค่ะ
มาถึงกี่โมงคะ
เพิ่งมาถึงนี่ค่ะ หลง
อ๋อมา
หลงทาง
เออ หลงคือกันเฮาก็นักหลง
ไปไปนอนบึกบึกขึ้นหาของจอหอดตี ตีสี่
มันเต็ม
เต็มเมื่อทุกหม่องทุกแก่วน เป็น
เนี่ย
คือว่ามาหมองนี้
เนี่ยมัน
เป็นสิบสิบหม่องผมเด้
คือว่ามาหมองนี้
แม่ก็วนหาคือกันเนี่ยเทิงหลงทางเทิงหลงรถเทิงมองหา
เออ จักขึ้นสะพานจักลงสะพาน
อืม
บัดโทรไปหา หาห้อง ก็ว่าติดก็ตืดตืดตืดหนี
อืม
บัดห้องที่สิเอา เขาเขาลงไปถามว่า เต็มยังคะไม่เห็นรถจอดห้องเต็ม
อืม
ตีสามห้องเต็ม ออกมาปุ๊บไปหาอีกหม่องหนึ่ง อ่า
เวลา
ห้องบ่เต็มแต่โทรบ่ติดแต่บอกว่าคุณคุณว่า
อืม
คุณบอกว่าห้องว่างแต่โทรบ่ติด บัดว่าบ่ได้อันเมื่อคืน อันนอนอันเมื่อคืน ห้องละหันห้าร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบ
อืม
เขาเขาเขาตีซีเป็นบ่ แค่ที่จะบอกเขาว่าเขาเขาเลยไปขอว่า
ก็เดินไปเอา
ออกบ่ายโมงได้ออกบ่ายสองบ่ายสองหรือบ่ายสามได้ไหมเพราะเพราะเข้าตีสี่ ไม่ได้เพราะห้อง ถ้าหอดเวลาออกอะ เที่ยง ไฟจะตัดมันตัดเลยคุณต้องไปต่อเวลาอีกสองชั่วโมงชั่วโมงละร้อย
อืม อืม แม่น
โอ้คือเรื่อง
อพาร์ตเมนต์มันตั้งเป็นตัว
เขาบ่เห็นใจบ่แค่เขาเขาตีสี่เป็นว่าแม่ แต่เขาออกเที่ยงก็แล้วว่าเอาคือบาน ให้เวลาแนงสิแม่
มันมันเป็นบางหม้องบางหม้องก็ใจดีใจดี
ไฟไม่ติด
สวัสดีค่ะ
ก็เลยว่าเอากับภาษาแค่นี้คือว่าคือบ่ตอน ให้เขาเนี่ยจักชั่วโมงสี่เป็นบ่หรือครึ่งชั่วโมง
อืม
พอเวลาบ่ายสอง ตัดไฟเลย
บางบางคนฮอดหม้องนี้ไล่หนีเลยไล่ออกเลยเขาบ่ให้อยู่เลย
บางหมองดีประสัน บางบางหมองดีประสันได้แม่อันเขาตีหาให้เขาออกหาโมงแรงสิเลย เอาน้ำสามร้อย
อืม
จากห้องหาร้อยจ้ะ
อืมอืมอืม
บางแต่ว่าหมองนี้นะเกลียด แห้งอีหลีเขาขอออกเขาขออีกครึ่งชั่วโมงว่าเขาจะออกเขามาให้ไหม
อืม
ไฟมันเป็นอัตโนมัติมันต้องมันต้องตั้งใหม่บัตรไฟแอร์ขึ้นห้องดับไฟดับซีเทีย
อืม
เฮ็ดแล้วก็
เขาบ่ได้มาบอกก่อนล่วงหน้าเลยติ
ไม่ นอนสามคนไฟเที่ยวดับกูว่าได้นอนอ่ะเที่ยวเปิดเอียบอีบอยเปิดแต่แอร์บ่ขึ้น
อืม
ไฟมันซีเทียแต่ว่าแจ้งซื่อ
เนาะน่ะแย่เนาะ
ยึดติดยึดยึดติดกับยึดติดใต้ตีนสะพาน
พากันอาบน้ำแล้วติบัดน่ะไปอาบน้ำแล้วติ
อาบแล้วลูกก็มา
รีสอร์ทข้างๆ
จ้าลูกอาบแล้วลูกก็มาใช่ป่ะอู้นาย บ่บ่บ่ผ่าน อีบอยมันจำเธอได้หูหรือว่าเศร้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 าบอยเศร้าเศร้า
เออ เนี่ย ที่เพิ่นเช่าให้แม่อยู่หม้องชลบุรีหม้องงานงานเมื่อคืนน่ะ
อ่า
เพิ่นให้อยู่จนพ่อแม่จนฮอดบ่ายพู้นพ่อแม่ออกบ่ายน่ะเพิ่นบ่มาเที่ยวบ่มาขอหยังเลย
เออ คันรู้ว่าหมองนี้มานี่หนูจำทางได้อยู่เอ้าหนูเนี่ยคุ้นคุ้นบัดนี้ที่หลงทางเออบัดนี้ที่บัดนี้ที่ว่ามันเป็นตัว
รีวิวรีสอร์ทมั้งโอ้บ่แม่นบ่แม่นอีชื่ออิหยังบ่อิหยังก็รีสอร์ทอิหยังก็ที่เราอยู่
ที่แรกจำหมองนี้บ่ได้เด้
พู้นๆๆโอ้
เท่าไหร่ยังก่อนไปที่แรกจำหมองนี้บ่ได้เด้
บ้า เออ
เอามันอยู่จังไหนวะ บัดนี้พ่อ พ่อมาหอดหมองนี้อ๋อจำได้แล้วที่อาบน้ำสิบบาท
อืม
ห้องอาบน้ำสิบบาทยี่สิบบาทตรงนี้ ได้ใส่กระสิมาทางพี่เลยหนูหนูจำไม่ได้ว่าหมองนี้หมองหมองที่มันเล่นหมองเก่า
อืม
หมองฝนตกหรอกว่าหันหมองนี้ฝนตกเลยเนาะ หรอกว่าหันหมองนี้มันฝนตก หมองขี้ดินมันเป็นขี้ดินทรายก็นี่เด้ เป็นขี้ดินทรายแบบตีนมนเลยน่ะรู้นะหมองนี้นี่เองที่เขามาซอยเลยเลยเลยจำได้แต่สั่นไปว่าถือค่ะกระเทยสามนั่งหูจากทาง
อืม
ตั้งจีพีเอสแล้วหมุน หมุนหมุนด้วยน่ะหมุนไปปุ๊บหลอกกระเทยไปลงทางอีก อุ้ยผัวนี่เนาะ
โอเคค่ะ ไป นี่แล้วก็
ไอเบียมเยอะโอเคค่ะ
คลิปนี้เราก็ สุรีกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะมันอาจจะบ่มีประโยชน์ว่าแต่อาจมันจะอีม่วนแหน่ <laughs> จะก็หลงทางคือเก่าจ้า หลงทางบ่เสียอนาคตดอกจ้ะถ้า